เพิ่นมักสิอยู่ร่มเนาะ ตรงนี้ ลิ้นมังกรก็สูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาจะไม่หยุดการเจริญเติบโตได้ เป็นปูน เนาะ พี่ข้างพี่ก็มีอีก เห็นบ่ ข้างท่อนี่เต็มเบิดอ่ะ ปอกท่อปอกน้ำ ต้นเพิ่นใหญ่สูงเต็มกระถางพี่น้องจ้า เต็มกระถางแล้ว นี่นะก็ปลูกใบสลับใบจนใบหัว น้องจ้า ไม่หยอดก็เงาะเห็นมัน บ่ได้ปลูกเด้อจ้า เกิดเอง ต้ม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ เนาะ โอ้น้องปลาว่าท่านได้กินเนื้อตัวมื้อนี้ จะต้องเกลือปลาทุกวันนะคะ มื้อนี้บ่ได้เกลือ เพิ่นมักสิอยู่ร่มเนาะ ตรงนี้ พี่ กำลังเข้ามาทางพี่อีกล่ะ โอ้ มันจะเป็นหากไปเนาะ ดอยเนาะ โอ้น้องปลาว่าท่านได้กินเนื้อตัวมื้อนี้ จะต้องเกลือปลาทุกวันนะคะ มื้อนี้บ่ได้เกลือ เพิ่นมักสิอยู่ร่มเนาะ ตรงนี้ ก็จะเกิดขึ้นมาเองกัน โอ้ยได้อีหลีเลย ก็เป็นดอกไม้ประดับแบบงามเนาะ ว่าออกกับมึงไงพี่น้องว่ามันหกหรือมันงาม เกิดเองเลยจ้ะพี่น้องจ้า เกิดเอง พอพื้นเพิ่นเป็นมอดแต่เพิ่นก็จะพื้นปูนแตกเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเลย เพิ่นจะ แพร่ขยายพันธุ์ออกหลายหลาย พี่ข้างพี่ก็มีอีก เห็นบ่ ข้างท่อนี่เต็มเบิดอ่ะ ปอกท่อปอกน้ำ ก็จะเกิดขึ้นมาเองกัน โอ้ยได้อีหลีเลย ก็เป็นดอกไม้ประดับแบบงามเนาะ ว่าออกอะไรมันจะมาเกิดได้แท้ เบิ่งมองได้ที่ที่ตั้งกับผืนมันก็จะเกิด เห็นบ่ เป็นปูนเนาะจ้ะเนาะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้าทุกคน จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณที่รับชมไปไสเพิ่นก็จะเกิดไปหันเนาะ โอ้ยเพิ่นลอยมาแต่ทางนอก ปาด เพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเองเพิ่น โอ้ยได้อีหลีเลย ก็เป็นดอกไม้ประดับแบบงามเนาะ บ่ออกก็ โอ้มันคือลามไปคักแท้ โอ้ย เป็นสวนหย่อม ปกติเพิ่นก็อยู่นำข้ามจ้ะ ใบหยอดงอๆเห็นบ่ บ่ได้ปลูกดอกจ้า เกิดเอง ก็จะเกิดขึ้นมาเองเพิ่น โอ้ยได้อีหลีเลย ก็เป็นดอกไม้ประดับแบบงามเนาะ บ่ออกก็ต้นนี้ก็สวยเลย เบิ่งต้นเบิ่งก้านเบิ่งใบบ่รู้ว่าต้นอิหยังเนาะ ก้านก็สีขาวขาวใบก็เป็น ใบได้เบิ่งนี่พี่น้องว่ามันรกหรือมันงาม เกิดเองเลยจ้ะพี่น้องจ้า เกิดเอง พอพื้นเพิ่นเป็นมอสแล้วเพิ่นก็จะพื้นปูนแตกเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเลย มันสิถอนออกอยู่เนาะเพิ่นว่าบ่ให้ถอนเอาให้มันงามเพิ่นว่า อยู่หน้าบ้าน อุ้ย งามอีหลีแท้ เป็นปูน เนาะ พี่ข้างพี่ก็มีอีก เห็นบ่ ข้างท่อนี่เต็มเบิดอะ ปอกท่อปอกน้ำ จะเอาให้เบิ่งเนาะ ยอดมันก็นี่ เห็นบ่ โอ้มันคือลามไปคักแท้ โอ้ย เป็นสวนหย่อม ปกติเพิ่นก็อยู่นำข้าม จะเอาให้เบิ่งเนาะ ยอดมันก็นี่ เห็นบ่ มาสวยงาม ป่าสวยงามจ้าทุกคน เพิ่นมักสิอยู่ร่มเนาะ ตรงนี้ เป็นปูน เนาะ มันจะ แพร่ขยายพันธุ์ออกหลายหลายพี่ ต้นเพิ่นใหญ่สูงเต็มกระถางพี่น้องจ้า เต็มกระถางแล้ว นี่นะก็ปลูกใบสลับใบจนบาง มาสวยงาม ป่าสวยงามจ้าทุกคน หกเบิดเนาะ ปุ่นกระถางหนึ่ง <laughs> มักปลูก ชื่นชมตัวนี้ก็คักคือกันต้นลำต้น ปาด เห็นบ่ลำต้นงามงาม ป่าสวยงามเลยจ้ะเด้อ ป่าสวยงามนะคะ จะมีหิน ก็จะเกิดน้ำสอกหิน ปูนจ้ะพี่น้องปูนกับก็ปอกท่อ โอ้มันคือหลามไปค่ะติ โอ้ยเป็นสวนหย่อม ปกติเพิ่นก็อยู่น้ำค่ำ ไปไสเพิ่นก็จะเกิดไปหันเนาะโอ้ยเพิ่นลอยมาแต่ทางนอก ปาดเบิ่งนี่พี่น้องว่ามันรกหรือมันงาม เกิดเองเลยจ้ะพี่น้องจ้าเกิดเอง พอพื้นเพิ่นเป็นมอดแต่เพิ่นก็จะพื้นปูนแตกเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเลย จะมีหิน ก็จะเกิดน้ำสอกหิน ปูนจ้ะพี่น้องปูนกับก็ปอกท่อ โอ้มันคือหลามไปค่ะติ โอ้ยเป็นสวนหย่อม ปกติเพิ่นก็อยู่น้ำค่ำมันจะมาเกิดได้แท้ เบิ่งหม้องใดที่ที่ตั้งกับพื้นมันก็จะเกิด เห็นบ่ เป็นปูนเนาะจ้ะ พี่ข้างพี่ก็มีอีก เห็นบ่ ข้างท่อนี่เต็มเบิดอ่ะ ปอกท่อปอกน้ำออกจาก ไม่หยอดก็งอเห็นบ่ บ่ได้ปลูกเด้อจ้าเกิดเอง จะมีหิน ก็จะเกิดน้ำสอกหิน ปูนจ้ะพี่น้องปูนกับก็ปอกท่อ ต้นเพิ่นใหญ่สูงเต็มกระถางพี่น้องจ้าเต็มกระถางแล้ว นี่นะก็ปลูกใบสลับใบจนบางเฮ้ย พี่ กำลังเข้ามาทางพี่อีกล่ะ โอ้มันจะเป็นหากไปเนาะ ดอยไปเนาะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้าทุกคน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแล้วจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณที่รับชม ต้นเพิ่นใหญ่สูงเต็มกระถางพี่น้องจ้าเต็มกระถางแล้ว นี่นะก็ปลูกใบสลับใบจนบาง จ้าพี่น้องสิพามาเบิ่งต้นเฟิร์นเนาะ พี่น้องก็สิว่าเคยเห็นอยู่นะพาแต่มาเบิ่งเนาะ นี่หน่อยว่ามันมาแต่ไสเบิ่งนี่พี่น้องว่ามันรกหรือมันงาม เกิดเองเลยจ้ะพี่น้องจ้าเกิดเอง พอพื้นเพิ่นเป็นมอดแต่เพิ่นก็จะพื้นปูนแตกเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเลยเพิ่นก็จะเกิดขึ้นมาเองเพิ่นโอ้ยได้อีหลีเลยก็เป็นดอกไม้ประดับแบบงามเนาะบ่ออกก็ลิ้นมังกรก็สูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเขาจะไม่หยุดการเจริญเติบโตได้โอ้มันคือลามไปค่ะเตโอ้ยเป็นสวนหย่อมปกติเพิ่นก็อยู่นำคาบป่าสวยงามป่าสวยงามจ้าทุกคนเป็นปูนเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีดอกเนาะช่วงนี้เพิ่นจะบ่ออกดอก เพิ่นจะออกเป็นช่วงช่วงช่วงนี้เพิ่นก็จะหยุดออก ไปไสเพิ่นก็จะเกิดไปหั้นเนาะโอ้ยเพิ่นลอยมาแต่ทางนอกป๊าดเป็นปู